สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นำผ้าพักกฐินพระราชทานถวายที่วัดโพธารามพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2554 เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้นายณัฐี พยาพรประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นำไปถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสณ วัดโพธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์และเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาพร้อมกันนี้มีนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำพุทธศาสนิกชนและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์รวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาอนุโมทนาร่วมสมทบทุนรวมเป็นเงิน 150,999 บาทเพื่อถวายวัดโพธารามต่อไปด้วย นครสวรรค์จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำเสกน้ำพระพุทธมนต์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 18 พฤศจิกายน 2554 นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งประกอบพิธีกรรมในแพกลางน้ำร่วมทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ธูปนะครับแล้วปักที่เครื่องใบเตยครับขอเชิญเลยครับ รับธูปจากท่านผู้ว่า
7 รอบในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้กระทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่ภาชนะหุ้มด้วยผ้าขาวและมีการตั้งขบวนอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปตามถนนโกสีเพื่อไปประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดนครสวรรค์และทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2554 นครสวรรค์จัดพิธีถวายราชสดุดีรัชกาลที่ 6 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระผู้ทรงเป็นผู้ให้กำเนิดคณะลูกเสือไทย เมื่อเวลา 9:09 น.ของวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีและแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทยและทรงเป็นพระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีเหล่าคณะลูกเสือจากโรงเรียนและสถาบันต่างๆรวมไปถึงเหล่าข้าราชการทหารตำรวจจำนวน 500 กว่าคนเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและกล่าวราชสดุดีณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 หน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายกรัฐมนตรีเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครสวรรค์กล่าวชื่นชมความสามัคคีของชาวปากน้ำโพและให้กำลังใจชาวนครสวรรค์ด้วย เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ในงานมหกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎร์รัฐนครสวรรค์ร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมปี 2554 โดยมีนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวต้อนรับและรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบัน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดงานและกล่าวชื่นชมผลงานการป้องกันแก้ไขและฟื้นฟูสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดนครสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วจนสามารถยกเป็นตัวอย่างของการกู้สถานการณ์และฟื้นฟูเมืองภายหลังสถานการณ์อุทกภัยได้เป็นอย่างดีซึ่งรัฐบาลจะช่วยเหลือ สนับสนุนปัจจัยในการฟื้นฟูเมืองนครสวรรค์ต่อไปจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจราษฎรและจิตอาสาที่มาร่วมซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนในชุมชนวัดพรหมจริยาวาสอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมทาสีบ้านของชาวบ้านชุมชนวัดพรหมจริยาวาสตำบลปากน้ำโพซึ่งเป็นชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย กระทรวงแรงงานนำบริการภารกิจของกระทรวงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ช่วยเหลือและเยียวยาผู้ถูกน้ำท่วมภายหลังน้ำลดเมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายเผดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อเปิดกิจกรรมโครงการกระทรวงแรงงานร่วมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมและโครงการประกันตนเคียงข้างผู้ประกันตนต้านอุทกภัยซึ่งกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครสวรรค์และสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ภายในงานประกอบด้วยการสาธิตอาชีพอิสระการรับลงทะเบียนไปทำงานต่างประเทศบริการซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและการยื่นขอสินเชื่อเพื่อซ่อมแซมบ้านหรือสถานประกอบการที่ถูกน้ำท่วม ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 2 และเขต 18 มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัย เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 16 พฤศจิกายน นายวิสุทธิ์ นิรัติวงศกรผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 2 และเขต 18 เป็นประธานมอบเงินให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์รายละ 50,000 บาท โดยในครั้งนี้ได้รับการช่วยเหลือจากกองทุนผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน 33 รายซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวทั้งหมดเป็นเงินที่มาจากการบริจาคของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยที่ต้องการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมอีกทางหนึ่งด้วย หลายหน่วยงานในจังหวัดนครสวรรค์นำสิ่งของออกแจกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอยู่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์โดยนางพิไลสรรจินดาสวัสดิ์จัดหางานจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์ได้นำถุงยังชีพน้ำดื่มจำนวน150ชุดลงเรือไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้แต่งตั้งคณะทำงานระดับจังหวัดขึ้นเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมและเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีปรีชาพับน้อยนายอำเภอกรกพระได้เป็นประธานในการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลตำบลบางประมุงจำนวน 439 ชุดพร้อมด้วยนายสาโรจน์เพ็งชอุ่มประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายอดิเทพธัญกสิกลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางประมุงให้การต้อนรับและสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ปัจจุบันซึ่งยังมีประชาชนในตำบลบางประมุงบางส่วนที่ประสบอุทกภัยอยู่กว่า 400 หลังคาเรือนนครสวรรค์เปิดฤดูการทำนาหลังน้ำลดที่อำเภอเก้าเลี้ยวและอำเภอเมือง
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่าน
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่
รองศักดิ์
10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
เป็นประธานเปิดงานวันรณรงค์เปิดฤดูการทำนาหลังน้ำลด
จังหวัดนครสวรรค์นั้นที่ กระทรวงเกษตรท่านหัวหน้าส่วนราชการของ
ณแปลงนาหมู่ที่ 2 ตำบลเก้าเลี้ยวอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ทางจังหวัดนครสวรรค์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์
เก้าเลี้ยว และก็รวมทั้งพี่น้อง
ได้จัดงานวันเปิดฤดูไถหว่านหลังน้ำลดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรในการประกอบอาชีพเกษตรกร
เกษตรซึ่ง ก็เป็นอำเภอแรกนะครับของจังหวัด 18 ล้าน 5 แสนปี3 ปทุมธานี
ให้กลับคืนมาอีกครั้งในงานมีการมอบเงินชดเชย
1แล้วก็มีกข 31 ด้วยนะครับ
กรณีพืชผลทางการเกษตรเสียหายในอำเภอเก้าเลี้ยวมีการมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกให้เกษตรกรที่ได้เริ่มทำนา นอกจากนี้ยังมีพิธีบูชาแม่โพธิ์ศพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวนาอีกด้วยต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เปิดฤดูการทำนาด้วยการลงไปขับรถไถนาแบบนั่งขับเพื่อทำเทือกและทำการหว่านข้าวลงในนาอีกด้วยและเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานเปิดงานวันรณรงค์เปิดฤดูการทำนาหลังน้ำลดณแปลงนาตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อีกครั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงไปลงแขกดำนากับชาวนาในพื้นที่ตำบลบ้านแก่งเพื่อปักดำข้าวกล้าเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ให้แก่เกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์ได้เริ่มทำนาในรอบนาปรังหลังจากน้ำลดต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำหน่วยงานและบริการจากภาครัฐและเอกชนลงพื้นที่ให้บริการประชาชนอำเภอชุมตะบงตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนในจังหวัดนครสวรรค์ออกให้บริการประชาชนตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ที่บริเวณวัดกระทุ่มทองตำบลชุมตะบงอำเภอชุมตะบงจังหวัดนครสวรรค์โดยทางอำเภอได้จัดให้มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมพลังปกป้องสถาบันพร้อมกันนี้ได้มอบเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้มอบรถจักรยานแก่เด็กนักเรียนที่ยากจนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆได้นำหน่วยบริการไปให้บริการประชาชนทั้งด้านการเกษตรสาธารณสุขการให้คำปรึกษาการแก้ปัญหาอาชีพฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนพร้อมทั้งบริการอื่นๆซึ่งมีพี่น้องประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมากผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดงานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีประจำปี 2554
ประชาสัมพันธ์โดยสื่อวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเช่น 1 นะคะ เผยแพร่ให้
ในวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครอบครัวทุกส่วนมีส่วนร่วมในกิจกรรม
นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวประจำปี 2554 พร้อมรับมอบเข็มกลัดริบบิ้นสีขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวจากนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นการระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความสำคัญตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาความรุนแรงต่อเด็กและสตรีโดยมีการจัดกิจกรรมปล่อยขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีการมอบป้ายรณรงค์ติดตามสถานที่สำคัญสำคัญเช่นสถานศึกษาสถานที่ราชการเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบอีกด้วย จังหวัดนครสวรรค์จัดงานรวมพลังชาวนครสวรรค์ทำบุญจังหวัดถวายพ่อของแผ่นดินเมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจพร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมรวมพลังชาวนครสวรรค์ทำบุญจังหวัดถวายพ่อของแผ่นดินเพื่อเป็นการเรียกขวัญบ้านขวัญเมืองกลับคืนสร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดขึ้นกับประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 99 รูปในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 85 รูปจังหวัดนครสวรรค์จากนั้นได้นำน้ำมนต์ที่ปลุกเสกตระเวนประพรมรอบตลาดปากน้ำโพเพื่อความเป็นสิริมงคลฟื้นฟูสภาพจิตใจชาวจังหวัดนครสวรรค์ให้มีขวัญและกำลังใจที่ดีและเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนได้ในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ